เอาละครับผมสวัสดีทุกๆคนด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กันในเกม The Forest นะครับหรือว่าป่าดงพงไพรนั่นเองนะครับผมก็จากเมื่อ part ที่แล้วนะครับเราได้บุกเข้าไปช่วยลูกเราแบบอลังการมากๆนะครับฝ่าปีศาจเข้าไปแบบมากมายหลายตัวสรุปเลยก็คือว่าเกมมันยังสร้างไม่เสร็จนะครับเป็นอะไรที่ค่อนข้างจะเสียความรู้สึกนะครับผม แต่ในวันนี้นะครับเราก็จะต้องเดินทางนะครับออกจากถ้ำแห่งนี้ครับรอบนี้ไม่แน่ใจว่าเราจะเจอปีศาจหรือเปล่านะครับ ผมค่อนข้างจะรู้สึกว่าจริงๆแล้วผู้พัฒนามันไม่ค่อยใส่ใจไง มันน่าจะทำให้เรารู้ไปเลยว่าตรงนั้นมันไม่ควรจะเข้าไปเพราะเกมมันยังไม่เสร็จ ผมก็อุตส่าห์แบบ ลงทุนลงแรงแล้วก็มีอะไรเขาเรียกว่าอะไรอะผมทุ่มเทมากๆครับวันนั้นผมเล่นไปด้วยน้ำหูน้ำตาเล็ดไปเลยนะครับผมถ้าใครเคยดู part นะครับที่ผ่านมาจะสังเกตได้เลยว่าผมค่อนข้างจะอินมากๆครับ เรียกได้ว่าน้ำตาไหลนะครับมือสั่นปากแห้งกันเลยทีเดียวนะครับผมแต่จริงๆผมไม่ได้เสียใจนะแสบตา <laughs> พูดเหมือนจะดีโอเคเรามาทางนี้นะครับอันนี้ไม่ใช่ทางเดิมนั้นคิดว่านะรู้สึกว่าเราจะมาทางด้านนู้นนะครับ ไม่แน่ใจว่าทางนี้ทางไหน แต่ผมจำได้ว่ามันไม่น่าจะใช่ทางเดิม เอาเป็นว่าเราจะมาทางนี้ก็แล้วกัน ทำไมไฟฉายมันไม่ค่อยสว่างแล้วเฮ้ยด้านหน้ามี2ตัวว่ะ เดี๋ยวแสดงว่าเป็นทางใหม่เลยครับไฟดับแล้วด้วยมาดับอะไรตรงนี้เดี๋ยวลงน้ำก่อน ไอ้พวกคนป่าส่วนมากไม่กล้าลงน้ำนะครับ เดี๋ยวมาใส่แบตเตอรี่ให้ไฟฉายก่อนครับผม ผมก็ว่าแล้วทำไมไฟฉายมันไม่ค่อยสว่างเลย รอแป๊บหนึ่งเอ้ยเดี๋ยวมันว่ายน้ำลงมาได้เหรอ เฮ้ยเดี๋ยวนี้มันว่ายน้ำเป็นแล้วเหรอ เห็นมีคนบอกว่าเมื่อก่อนมันว่ายน้ำไม่ได้นะครับตอนนี้มันว่ายน้ำเป็นแล้วครับใส่แบตเตอรี่ก่อนไม่เป็นไร ว่ายน้ำเป็นก็ไม่ใช่ปัญหาอยู่แล้วขึ้นมาดิ ขึ้นมาขึ้นมา หายไปแล้วครับดำน้ำลงไปดูดิ เอาเฮ้ยด้านล่างมีทางลงเดี๋ยว มันเป็นเรื่องบังเอิญหรือยังไงไม่รู้ครับผมไอ้ที่คนป่าลงมาเมื่อกี้สรุปเลยด้านล่างมีทางลงนะครับ แล้วจะไปโผล่ไหนวะเนี่ยเฮ้ยมันบอกใบ้เราครับผมว่าทางนี้ไปได้เฮ้ยแจ่มว่ะ แต่จะไปโผล่ไหนนั้นไม่รู้ ลองดูก็ได้ ว่ายตามไปเลยครับผม โอ้โหไอ้พวกคนป่ามีประโยชน์ไว้ให้วันนี้ แต่เหมือนจะตันแล้วนะเนี่ยมองไม่เห็นทางไปต่อแล้วครับ ตรงนี้ก็มีก้อนหินขวางเอาไว้ไปไม่ได้ครับผม แล้วนี่อะไรวะเนี่ย อ๋อผมเจอเป็นผ้านะครับ เฮ้ยคนป่าเดี๋ยวตกใจ เฮ้ยทำไมมันมาอยู่ในน้ำแบบนี้ได้ ปกติไม่เคยเห็นมันมาอยู่ในน้ำแบบนี้ครับมันไม่ต้องว่ายน้ำครับผม สุดยอดมากๆนี่ไงเจอรูแล้วครับรูตรงนี้ขึ้นได้หรือเปล่า มันมั่วตัวไปหมดเลยในเกมนี้สรุปเลยคือมันสร้างไม่เสร็จใช่ไหม ไปต่อไม่ได้ครับมาตันตรงนี้ครับผม สรุปเลยใต้รูนั้นได้เหล้ามา2ขวดนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรที่มีประโยชน์เลยครับผม มาลุยกันต่อเลยครับ เฮ้ยคนป่าหูไม่ตกใจตัวด้านซ้ายนี่ตกใจเลยครับ มาจากไหนเนี่ยอยู่ดีๆก็มาแม่งเอ้ยมาเข้ามาดิโอ้โหใจหายใจคว่ำ เฮ้ยด้านหลังมีอีก โอ้มีเยอะเลยครับผมตรงนี้เยอะมากๆเข้ามาดิเข้ามาดิที่โล่งๆแบบนี้ชอบเลย เดี๋ยวเหนื่อยแป๊บนึงเหนื่อยรอแป๊บรอแป๊บเดี๋ยวพักก่อนพักก่อน โอ้โหโอ้โหเดี๋ยวหิวโกยก่อนโกยก่อน ล่อมันมาลงน้ำดีกว่ามั้งเติมเลือดก่อนครับผม อันนี้ของก็กลับมาแล้วนะครับเนื่องจากว่าผมโหลดจาก save นะครับ ในถ้ำนั้นไม่มีอะไรครับผมที่เราเข้าไปยังไม่เสร็จ เดี๋ยวถ้าเสร็จผมก็จะไปลุยต่อไง กระจุยไปน้องเรียบร้อยหนึ่งศพ เข้ามาเข้ามา พร้อมแล้วพร้อมแล้วเดี๋ยวรอให้ stamina ฟื้นคืนก่อนครับผม พักเหนื่อยก่อนแป๊บนึงรอแป๊บ แป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้โหแม่ใจร้อนใจร้อนมาดิมาฟันไปล่วงไปน้อง ตายสนิทไหมเฮ้ยด้านหลังเหรอ โอ้โหเดี๋ยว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 ใจเย็นใจเย็นเฮ้ยมันวิ่งลากเรามาด้วยครับผม โหดจัดโหดจัด เหลือกี่ตัวเนี่ยน่าจะเหลือ2ตัวครับเข้ามาดิเข้ามาดิฟันไปฟันไปฟันไป ล่วงอีกศพ เข้ามาเข้ามา หลบทันนี่สวน มาเลยมาเลยมา ล่วง ตายเหรอต้องซ้ำครับเก็บฟันมาด้วย ฟันเอาไว้ใช้ในการอัพ damage ได้นะครับผม เดี๋ยวหาของสำรองไว้ก่อนดีกว่า กินโคล่าสักขวดนึงครับโอเคมีกระป๋องกระเป๋าอะไรให้เราเก็บของเพียบเลยนะครับตรงนี้ อันนี้แยกมาอีกหนึ่งทางนะครับคิดว่าถ้ำแห่งนี้นะครับน่าจะมาได้หลายจุดเลยครับผม เราอาจจะต้องเจอกับบอสระหว่างทางกลับบ้านก็ได้ครับผมตอนนี้ผมเก็บของครบหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยนะครับผม ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนี้จะนำพาเราไปสู่ที่ไหน แต่ไม่ใช่ทางเดิมแน่นอน ด้านหน้ามีน้ำตกครับสวยงามเลยทีเดียว จะมาตันตรงนี้หรือเปล่าเนี่ย ขึ้นได้ไหม เฮ้ยน้ำตกตรงนี้ผมว่าคุ้นๆนี่ครับ เหมือนจุดที่ผมกระโดดลงมาเลยอ่ะใช่หรือเปล่าเนี่ยมันจะมีอยู่ถ้ำถ้ำหนึ่งนะครับที่ผมกระโดดลงมาแล้วก็โดนคนป่าจับตัวไป ใช่ไหมไม่รู้ ด้านล่างตรงนี้ไม่มีทางไปต่อแล้วนี่ครับ ตันครับผม มาสิ้นสุดอยู่แค่ตรงน้ำตกตรงนี้นะครับตอนนี้ผมก็มาย่างเนื้อนะครับกับย่างพวกคนป่านะครับเพื่อเอากระดูกนะครับผมเตรียมพร้อมไว้ก่อนเราจะได้คราฟชุดเกราะมาได้ตอนนี้ผมก็คราฟใส่มา1อันแล้วนะครับ เหมือนผมจะได้ยินเสียงหัวหน้านะแต่ไม่แน่ใจว่ามันอยู่ตรงไหนนะครับหาไม่เจอจริงๆ ต้องมีหัวหน้าอยู่ในบริเวณนี้แน่นอนตอนนี้กระดูกได้หลายอันแล้วนะครับ โอเค เก็บมาให้หมดเลยครับผม ครับเป็นเสื้อเกราะอีกสักหนึ่งอันก็แล้วกัน ผ้า3เรียบร้อยครับผม ใส่เข้าไป โอเคคิดว่าน่าจะเคลียร์จากบริเวณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปลุยกันต่อเลยครับผมรู้สึกว่าด้านหน้าตรงนี้นะครับจะมีเด็กกุมารนะครับรอผมเพียบเลยครับผมจัดให้ได้ ขาดความรักเหรอความรักไม่มีใช่ไหมเดี๋ยวพี่จะมอบความรักให้รอแป๊บเดียวพี่กำลังเอามีดไปสับอยู่สับหัวไปนั่นแหละนี่สะใจไหม เต็มเปี่ยมนะเต็มเปี่ยมไปด้วยคุณธรรมมาเข้ามาเลย หมดยังตายหมดยังน่าจะเกลี้ยงแล้วมั้ง เหลือหนึ่งตัวโอ้โหได้กระโดดมาอย่างนี้ก็สับหัวเต็มๆโอเคเคลียร์ เยอะเหลือเกินครับไม่หมดไม่สิ้น เหมือนจะยังอยู่นะครับหนึ่งตัวทุรนทุรายจะมาหาเราโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโดนตีนครับ ใจเย็นใจเย็นนี่สับหัวไป เรียบร้อยครับ น่าจะหมดแล้วครับผม ผมจำทางกลับไม่ได้แล้วเนี่ยเรามาทางไหนวะ เข้ามาได้แต่ออกยากเหลือเกินครับถ้ำนี้ไอตัวเล็กนี่ยังไม่หมดเหรอ ทำไมเยอะแยะมากมายขนาดนี้ก็ไม่รู้ครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็หาทางขึ้นมาจนได้เลยครับระหว่างทางก็ไม่มีศัตรูเลยนะครับถ้าเป็นจุดที่เราเคยไปมาแล้วนะครับผมนอกจากเราจะออกนอกทางนะครับไปจุดใหม่ถึงจะพบศัตรูนะครับบางส่วน เมื่อกี้ก็ส่วนมากจะเจอเป็นพวกเด็กกุมารมากกว่านะครับทีนี้ก็จะมาหาเป็นไม้ตีเทนนิสกันต่อเลยนะครับผม รู้สึกว่ามีคนบอกว่ามันจะอยู่แถวๆนี้นะครับ เดี๋ยวรอบนี้ผมจะดูแบบละเอียดละเอียดเลยนะครับไอเด็กกุมารกลับมาอีกรอบนึงนะครับ แสดงว่าไม่มีวันหมดวันสิ้นแน่นอนเลยครับผมเตรียมดาบซามูไรไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวจัดให้น้องพวกนี้มันเป็นเด็กขาดความรักต้องจัดให้หนักๆเรียบร้อยไป เหลือกี่ตัวเหลือกี่ตัวตายยังซ้ำก่อนเผื่อไม่ตายนี่กระโดดมาให้สับใกล้ๆเลย กระโดดหยองแหยงหยองแหยงอยู่ด้านโน้นอีกหลายตัวเลยนะครับเดี๋ยวเก็บผ้ามาก่อน วันก่อนเข้าไปในนู้นโอ้โหผ้าหมดไวมากๆครับขนาดมีเยอะๆหมดไวแบบสดๆรอบนี้ต้องกอบโกยนะครับเก็บมาให้หมดเลยครับผมโอเคครับตอนนี้ผมก็ไต่ลงมาแล้วครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเดินหานะครับไม้ตีเทนนิสกันเลยครับผม ใช่จากไอ้ผู้ชายคนนี้หรือเปล่า มีไหม มีไม้เทนนิสปักหัวมันอยู่นะครับ เหมือนจะเก็บไม่ได้ครับผมมันพังแล้วนี่ แสดงว่าเราต้องหาอันที่ยังไม่พังนะครับผมแล้วจะหาได้จากตรงไหนเนี่ย ไอ้พวกเหล้าอะไรหลังจากที่เราออกเกมไปแล้วเข้ามาใหม่อ๋อนี่ไงมันตกอยู่ตรงนี้ครับผม เต็มตาเลยครับ นี่เลยครับ มี speed ที่ค่อนข้างจะสูงนะครับ damage น้อยครับผม combine ได้นี่มันเขียนว่า combine ได้นะครับแต่ว่าผมกดมันก็ไม่ทำงานนะครับ ลองเอามาใส่ดูดิ ตีแบบไหน ตีแบบนี้มันก็ตีกับพวกแบบ ลูกเทนนิสไม่ได้ดิ ต้องมีคนเฟี้ยงมาให้แล้วเราตีอาจจะได้ครับต้องเล่น2คนครับผมโอเคครับผมคิดว่าในถ้ำนี้น่าจะเคลียร์แล้วครับเอาเป็นว่ายังไงเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านกันเลยดีกว่านะครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็ออกมาเจอนะครับโลกภายนอกแล้วนะครับผมแล้วก็เจอคนป่าด้วยครับเพียบเลยครับผม 3-4 ตัวนะครับมายืนทำอะไรตรงนี้ไม่รู้เนี่ย มันมามุงดูอะไรวะ มันเป็นต้นไม้ขอนไม้ธรรมดาเนี่ยเฮ้ยอยู่ด้านหน้า3ตัวโอเค เฮ้ยมันนั่งทำอะไรวะเดี๋ยวย่องไปดีกว่าแปลกใจเหมือนกันนะครับว่าทำไมมันอยู่นิ่งเลยนะครับผม คิดว่าตอนนี้เราน่าจะทำ stealth kill กับมันได้ครับ เฮ้ยมีอยู่หนึ่งตัววิ่งไปทางด้านนู้นครับ แต่ไอ้สามตัวนี้นั่งนิ่งนะครับกำลังสวดมนต์บูชาอะไรสักอย่างก็ไม่รู้ครับผม นิ่งๆแบบนี้ดีแล้วจัดไปหนึ่งศพ เฮ้ยไม่ตายเหรอเฮ้ยขนาดมันนั่งนิ่งๆอย่างนี้ยังไม่ตายเลยผมว่าใช้หอกแจ่มกว่าครับผม หอกมันจะทำให้คู่ต่อสู้นะครับไม่สามารถโต้ตอบกลับมาได้ครับไอตัวนี้ทำไมไม่ใส่ยกทรงเนี่ย หัวก็โกนโอ้โหแม่ชี สภาพทุเรศมากๆตายไปไอตัวนี้อีกหนึ่งตัวจะเอาเหรออีหนูฮะเข้ามาเข้ามาเฮ้ยด้านหลังด้านหลังมีรอบกัดมาจากไหนฮะ ไอตัวหัวโล้นนี่มาช่วยเมียครับผมเข้ามาดิเข้ามาดิ เก่งก็เข้ามาเข้ามาเลยแทงไปแทงไป มีหลบมีหลบแหมลูกเล่นแพรวๆเสียบไปเสียบไปอุ้ยสู้สู้สู้เรียบร้อยครับผมโอเคเคลียร์ ตอนนี้เราขาดเนื้ออะไรบ้างหรือเปล่าเนี่ย ตีนอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ น่าจะแยกชิ้นส่วนมันไม่ได้แล้วครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวหิ้วมันกลับไปสักตัวหนึ่งดีกว่า เอาไปเผานะครับแล้วก็เอากระดูกมาสร้างชุดเกราะ ไม่แน่ใจว่ามันหนีรอดไปได้บ้างหรือเปล่าเนี่ย เมื่อกี้ผมจะเห็นด้านล่างนะครับอีกหนึ่งตัวชัดเจนเลยครับผมยังไม่ทันกลับบ้านนะครับบอสแมงมุมมาแล้วครับ จะเอาอะไรเนี่ย สงสัยไม่รอดดีครับผมผมว่าเดี๋ยวผมวิ่งกลับไป save ก่อนดีกว่าค่อยมาฆ่ามันเพราะว่า ลุยยาวมาตั้งแต่ถ้ำนะครับไม่ได้ save เลยครับผมทีนี้ก็ได้เวลาไปฆ่ามันกันแล้วครับผม มันเดินหายไปไหนแล้ววะเนี่ย เมื่อกี้มันอยู่ตรงนี้นี่ อยู่ไหนอยู่ไหนโอเคอยู่นี่ครับผมเจอแล้วครับ เราจะลองฆ่ามันด้วยดาบซามูไรกันบ้างนะครับผม เราใช้เป็นพวกไฟมานานแล้วไงอยากจะรู้เหมือนกันว่าดาบซามูไรจะฆ่ามันได้หรือเปล่านะครับกระโดดมาเลย เข้ามาเข้ามาไปฟันไป โอเคมีเลือดออกนะครับกอลัมมาช่วยนะครับผม เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยวจัดให้เพื่อน โอ้โหโดนลุมครับ ยินดีต้อนรับน้องเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาดิไม่มีใครเข้ามาเดี๋ยวเข้าไปเองก็ได้เข้าไปเองก็ได้มาดิมา มามามาโอ้โหสู้ไหวหรือเปล่าเนี่ย น่าจะไหวอยู่ครับอุ้ยเลือดออกเลือดออกเดี๋ยวไม่เป็นไรไม่เป็นไรชิวๆอยู่ยังชิวๆอยู่ฟันฟันฟัน เข้ามาเหนื่อยเดี๋ยวแป๊บนึงพักเหนื่อยก่อน โอ้โหมีอาการเหนื่อย น่าจะต้องเติมเลือดก่อนครับผม ไหวอยู่ไหวอยู่ ไม่เท่าไหร่ ไอ้ดาบซามูไรฟันแป๊บเดียวเลือดมันก็ออกแล้วนะครับ มาดิมาดิมาดิมา ลงไปทันครับผมโอ้โห อะไรวะรู้สึกว่ารอบนี้มันจะตายยากเลยนะครับผม ยังเหนียวอยู่ยังเหนียวอยู่ เดี๋ยวต้องรอจังหวะเข้าไปชาร์จ โอ้ยโอ้โหพลาดพลาดผิดจังหวะ เสียเลือดเยอะเลยว่ะไม่มีชุดเกราะด้วยรอบนี้มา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  ฟันฟัน ยังไม่ตายครับกระโดดมากระโดดมาหลบ ฟันฟันฟัน ตายยากจริงๆครับผม สงสัยต้องเจอเป็นไฟช่วยแล้วมั้งเนี่ย หลบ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 ก่อนแล้วค่อยสวนสวนไปสวนไป ล่วงไหมเรียบร้อยครับผม รอบนี้มันเสร็จผมนะครับด้วยดาบซามูไร ใช้ดาบซามูไรก็ได้นึกว่าจะต้องใช้แต่ไฟซะแล้ว แต่ว่าเหนื่อยไงมันเหนื่อยง่ายครับผมเวลาใช้ดาบซามูไร ใครอยากจะข้ามง่ายๆก็ใช้ไฟจะง่ายกว่านะครับ ยังไม่ทันจะถึงบ้านเลยต้องบู๊แบบหนักมากๆครับ จะรอดถึงบ้านหรือเปล่าเนี่ยเก็บของไว้ด้วยครับผม เฮ้ยทำไมได้ยินเสียงไอเด็กกุมารมา เมื่อใดก็ตามที่เราได้ยินเสียงเด็กกุมารแล้วเมื่อนั้นมีบอสแน่นอน บอสจะมาอีกหนึ่งตัวหรือเปล่าไม่แน่ใจครับผมแต่ว่าไม่แน่อาจจะมาก็ได้ เดี๋ยวขอดูให้ชัดเจนก่อนเฮ้ยโอ้โห ขนลุกเลยอยู่ดีๆก็โผล่มาไอ้บ้าเสียบเสียบมาทำไมเสียบไม่ค่อยโดนวะเนี่ยมึงสะดุ้งหน่อยดิ มึงสะดุ้งให้กูแบบมีกำลังใจเล่นหน่อยไม่ใช่จะโหดเกินไปโอ้ยด้านหลังเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้วันนี้มาเยอะจริงครับผม เป็น10ครับยังไม่ทันถึงบ้านเลยเยอะแยะมากมายแล้วก็เก่งด้วยครับเก่งขึ้นครับผม ฝีมือมันไปพัฒนามาจากไหนก็ไม่รู้เนี่ยเรียนมาจากเส้าหลินหรือเปล่าวะผิวเหลือเกินนี่เสียบไปหัวโล้นๆแบบนี้เส้าหลินแน่นอนไม่มีสำนักไหนแล้ว สำนักอื่นเขาไว้ผม ไอตัวนี้ก็อย่าปล่อยมันไปครับปล่อยมันไปไม่ได้เดี๋ยวมันไปตามพวกมาอีกโอ้แล้วแม่งวิ่งโคตรไวเลยไปนู่นเลยครับผม ตามไม่ทันจริงๆครับกลับบ้านกันก่อนดีกว่าเดี๋ยวก่อนที่เราจะกลับบ้านผมจะมาดูตู้คอนเทนเนอร์ก่อนนะครับว่ามีบอร์ดให้เราใช้บ้างหรือเปล่าจะได้ craft ระเบิดได้นะครับผม โอเคอยู่ในนี้มั้งนี่เลยครับ เราจะต้องตีพวกกล่องนะครับสัมภาระพวกนี้ครับผมได้มาหลายอันแล้วนะครับในนี้มีหรือเปล่าในนี้ไม่มี มาตกอยู่ที่หาดทรายหมดเลยนะครับผม ปกติมันจะอยู่ในตู้คอนเทนเนอร์ไง เพราะว่าเดี๋ยวยังไงบอสมาหาเราแน่นอนวันนี้อาจจะเยอะแยะมากมายเลยก็ได้ครับ สรุปเลยรั้วผมทำมาหลายวันมากๆครับไม่เสร็จสักที เจอบอสตลอดเลยนะครับผมไม่บอสก็คนป่ามั่วตัวไปหมดเอาละครับตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงที่บ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลำดับแรกนะครับต้องหาอะไรกินกันก่อนเลยครับผม โอ้โหหิวมากๆจุดไฟก่อนเลย ฝนก็ไม่ได้ตกมาหลายวันมากๆครับผมตอนนี้คิดว่าน่าจะหาน้ำกินได้ละ น้ำขึ้นหรือยังขึ้นมานิดนึง ต้องรอให้มันขึ้นมากกว่านี้ก่อนนะครับผม กับดงกับดักในบ้านก็แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยครับ เดี๋ยวจะย่างเป็นพวกหัวคนป่าพวกเนื้อคนป่าไว้ด้วยดีกว่าจะได้กินแบบสะดวกสะดวกง่ายๆหน่อยครับ วันนี้ฝนตกอาจจะต้องใช้เวลานะครับตากหลายวันหน่อย เป็นเนื้อเฮ่ด้วยแล้วกัน เนื้อเฮ่เน่าก็มีเหรอเมื่อกี้ผมเห็นเป็นเหมือนกับมันเน่าอยู่นะครับนิดหน่อย นี่เลยครับผมเน่าไปแล้วด้วยครับ กินเน่าๆแบบนี้มันก็ไม่ดีเลยเก็บไว้นานเกินไงก็เลยเน่า เอาตากไว้ทำปลาร้าได้หรือเปล่าโอ้โหปลาร้าเฮ่ <laughs> น่าจะมีนะ ไฟดับง่ายเหลือเกินฝนมันตก กินเนื้อเป็นพวกเนื้อกระต่ายดีกว่า ใส่เนื้อกระต่ายเล็กๆนะครับมาย่างในนี้กินก่อน พลางๆเดี๋ยวจะได้ไปหาไม้แล้วมาต่อรั้วเพิ่มเติมสักนิดสักหน่อยก็ดี ตอนนี้มีสายรุ้งนะครับลงมาสวยงามเลยครับผมผมยังไม่ทันได้ตัดต้นไม้สักต้นหนึ่งตอนนี้ก็เริ่มมืดแล้วนะครับคิดว่าน่าจะได้แค่1คันรถนะครับผมเดี๋ยวพวกมันมาแน่นอน มันชอบมาตอนกลางคืนนะครับ ขอ3ต้นแล้วกันอะอย่างน้อยๆให้ได้สัก3ต้น11ท่อนนะครับ ฟันไป เดี๋ยวผมจะรีบจัดการให้ไวที่สุดครับ ยังไงวันนี้เราก็ต้องได้รั้วสักฝั่งหนึ่ง เรียบร้อย1ต้น อย่างว่องไว ฟันไป อันนี้ถ้าเรากดเป็นจังหวะมันจะดีกว่าเรากดรัวนะครับผมกดรัวจังหวะมันไม่ต่อเนื่องครับ ให้เรากดคลิกค่อยๆคลิกทีละครั้งมันจะตัดง่ายกว่าสับไปครับสับไป เรียบร้อยครับได้3ต้นแล้วนะครับทีนี้ก็เก็บไม้นะครับใส่รถเข็นกันเลยครับผม ก่อนที่พวกคนป่าจะมา วิ่งเก็บกันเลย วันนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยนะครับโอเคครับตอนนี้ก็ได้ไม้มา1คันรถแล้วนะครับแล้วก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมรู้สึกว่าต้นไม้ตอนนี้นะครับมันจะให้บางต้นให้แค่2ท่อนเองนะครับผมตามขนาดเลยครับ ขนาดใหญ่ก็จะได้เยอะกว่านะครับผม นี้ก็ใส่ไปครับเอาให้มันเสร็จสักจุดหนึ่งก็ยังดี โอเค ตรงนี้ต่อเลย รีบๆใส่เลยครับก่อนที่พวกมันจะมา เหลือ2อัน เดี๋ยวเช้าแล้วค่อยมาทำใหม่ดีกว่าครับผมวันนี้นอนก่อนเมื่อกี้ก็ฆ่าเต่าไปตัวหนึ่ง เลือดเปื้อนไปหมดครับลงไปอาบน้ำก่อน ไม่งั้นเดี๋ยวเราจะติดพวกเชื้อโรคนะครับอาจจะกลายเป็นซอมบี้ได้ โอเคกินอีก1ชิ้นก็พอนะครับจะได้ไปลุยกันต่อเลยเรียบร้อยครับค่าอาหารเราเต็มแล้วพร้อมลุย <laughs> มีการแบบกินแล้วติดคอด้วยเมื่อกี้ วันนี้ก็ขอให้เสร็จฝั่งนี้ก็แล้วกันสักฝั่งหนึ่งก็ยังดีครับผม ไอ้ต้นใหญ่ที่อยู่ตรงนี้ตัดไม่ได้นะครับ คนป่ามาก่อนหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยเฮ้ยมีไม้กระเด็นมาทางนี้2ท่อนครับ ใกล้บ้านพอดีเดี๋ยววิ่งเอาไปใส่ก่อนใกล้ๆอย่างนี้ชอบ ไม่ต้องเดินไกล นี่ขนาดบ้านผมไม่ได้ใหญ่มากนะทำตั้งนานแล้วเนี่ย ยังไม่เสร็จง่ายครับเมื่อกี้ตอนที่ผมตัดต้นไม้เนี่ยผมได้ยินเสียงเด็กกุมารนะครับไม่แน่ใจว่าผมหลอนไปเองหรือเปล่านะครับผมนี่ไงนี่ไงโอ้ยใช่จริงด้วยโอ้โหตกใจหมดเอ้ยสับไปมาจากไหนวะเนี่ย ถ้าเจอไอเด็กตัวนี้แสดงว่ามีบอสตามมาแน่นอนเลย โอ้โห เราจะได้สร้างบ้านไหมเนี่ย ไม่เป็นไรเอาอีก1คันรถก็แล้วกัน ถ้ามันมาก็พร้อมรับมือครับผม มีอุปกรณ์ในการคราฟระเบิดได้อยู่ไม่แน่บางทีมันอาจจะตามเรามาจากทางด้านนู้นก็ได้ครับ เฮ้ยรถโอ้มีการยกแล้วก็กลับมาตั้งได้ครับอะไรของมันวะเนี่ยงงไปหมดแล้ว ขออีกรอบนึงก็ยังดี ไม่ใช่ป่านนี้เข้าไปอยู่ในบ้านเราเต็มหมดแล้วเหรอ ไม่แน่ อันนี้เป็นรอบที่2แล้วนะครับสำหรับไม้เรา จอดตรงนี้แล้วกัน โอเคครับยังปลอดภัยอยู่นะครับผม ตอนนี้ยังไม่เห็นแต่ว่าถ้าอีกสักพักก็ไม่แน่อาจจะมาก็ได้ ใส่ไปก่อน ไม่เป็นไรไม่ได้ซีเรียส น่าจะต้องทำเป็นประตูสักจุดหนึ่งมั้งเนี่ยจะได้ออกง่ายๆหน่อยนะครับตรงนี้แล้วกัน โอเค ประมาณไหนเดียเอาแบบนี้แล้วกันครับผม ใส่ไปครับ โอเคครับผมตอนนี้ไม้รอบที่3เสร็จเป็นที่เรียบร้อยเลยนะครับเอามาใส่กันต่อเลยครับ ได้ประตู1อันนะครับผม ประตูนี้ทำไมกว้างกว่าประตูอันอื่นก็ไม่รู้เนี่ยแล้วหินนี่หยิบมาทำไมโอ้ชอบหยิบหินมาอยู่เรื่อยเลยครับ ใส่ประตูไป เกือบจะเสร็จแล้วนะครับฝั่งนี้ครับผม อีกนิดเดียวครับตอนนี้ก็ได้ไม้มาอีกเที่ยวหนึ่งแล้วนะครับสำหรับใครที่อยากจะดูนะครับการตามหาทิมมี่ก็ต้องรอกันไปก่อนนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เกมมันยังพัฒนาไม่เสร็จไงเดี๋ยวถ้ามันเสร็จเมื่อไหร่ผมจะรีบไปตามหาทันทีเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้ผมได้ทำการเซฟไว้แล้วนะครับผมจุดที่กำลังจะเข้าไปลุยกับบอสนะครับ ผมสำรองข้อมูลไว้แล้ว ถ้ามันอัปเดตมาก็พร้อมที่จะลุยทันที เอาเป็นว่าช่วงนี้เราจะสร้างบ้านนะครับใช้ชีวิตชิลๆไปก่อนก็แล้วกันเพราะมันไม่มีอะไรให้ทำมากมายครับใน The Forest มันไม่เหมือนเกม ARK ครับเกม ARK มันมีพวกเวิร์กช็อปอะไรเยอะแยะมากมายให้เราเล่นนะครับผมมันก็เลยไม่ค่อยเบื่อเท่าไหร่แต่สำหรับ The Forest มันไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ เกมมันก็มีอยู่แค่นี้ครับผมตีกับคนป่าลงถ้ำ ทำบ้านครับผมผมก็ไม่รู้จะหาอะไรมาเล่นไง อาจจะลงน้อยหน่อยครับ โอเคเสร็จรั้วนะครับฝั่งนี้แล้วนะครับผมอีกหนึ่งฝั่ง ทำไมมันไม่ค่อยชิดกันก็ไม่รู้เนี่ยรั้วโคตรห่างเลย มันก็ไม่ได้พังอะไรนี่หว่าหรือว่ามันพัง ไม่พังนี่โอเคครับผมงั้นเอาเป็นว่ายังไงใน part นี้เราจบกันเพียงเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบ The Forest ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับสวัสดีครับ